เอิญเราเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะ ตอนนี้เรามีวงดนตรีใหม่ เข้าฮอตเวฟไปแล้วด้วย เราอยากให้เอิญมาดูวันนั้นเราซ้อมแบบหนักมากเลยอ่ะเอิญ
เป็ด พอเถอะ เราว่าเราคงไปด้วยกันไม่ได้อะ เราไม่ได้ชอบดนตรีร็อกแล้ว เราชอบดนตรีไทย เราเลิกกันเถอะ
คัด บูมถือไมค์บูมดีๆหน่อยเดี๋ยวว่ามันเข้ากล้องอ่ะ น้องเฟิร์นพี่ว่าอารมณ์น้องต้องมากกว่านี้น้องต้องคิดว่าน้องอยากบอกเลิกผู้ชายคนนี้มากนะ ส่วนน้องเป้โอเคนะ เล่นอารมณ์เดิมเลย อ่ะ พร้อมนะ นักแสดงพร้อม เสียง
ปิด
กล้อง
Speed
สเลท
สักนิดรักมันจี๊ดมาก ซีน7 cut 1 take 2
Action
เฮ้ยเบาๆเบาๆของมหาลัยพังขึ้นมาพวกมึงช่วยกันจ่ายนะเว้ย
เออเต๋อเดี๋ยวแกเอาไฟล์งานลงคอมแล้วก็ตัดต่อได้เลยนะ
จัดไป
สวัสดีค่ะแม่ ก็อยู่หอค่ะ อาทิตย์นี้เหรอ Dream ยังกลับไปไม่ได้อ่ะแม่ ติดงานนะคะ คงจะเป็นเดือนหน้า ถ้า Dream เสร็จงานเมื่อไหร่อ่ะ Dream จะรีบไปเลยนะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักศึกษา เมื่อเทอมที่แล้วเนี่ยเราเคยคุยกันไว้ว่า เราเคยคุยกันเรื่องที่ทำถ่ายภาพยนตร์ในระดับกองเล็กๆกัน แต่มาเทอมเนี้ยเรา ยกระดับขึ้นมา เป็นการถ่ายภาพยนตร์ในระดับอุตสาหกรรม หรือระดับที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งส่วนสำคัญในการทำภาพยนตร์ระดับอุตสาหกรรมนี้ก็คือหน้าที่ตำแหน่ง ทุกอย่างจะต้องชัดเจน หน้าที่ที่เราจะมาพูดกันวันนี้ มีโปรดิวเซอร์ มี director มี art director acting มาพูดถึงเรื่องของโปรดิวเซอร์กัน ใครรู้บ้างว่าโปรดิวเซอร์ทำอะไรกันบ้างในกอง โปรดิวเซอร์ ทำหน้าที่ดูแลประสานงานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องในกอง เน้นการบริหาร ดูแลด้านการเอกสารจัดงบประมาณ
เฮ้ยบูม กูเห็นมึงอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องหนังเยอะ กูอยากจะรู้ว่ามึงอ่ะรู้เรื่องหนังเยอะแค่ไหนวะ
อยากรู้อะไรมึงก็ลองถามมาดูดิ
ภาพเคลื่อนไหวเรื่องแรกของโลกอ่ะ มันเกี่ยวข้องกับอะไรวะ และใครแม่งกำกับวะ
อ๋อ ภาพเคลื่อนไหวภาพแรกของโลกเหรอ การตั้งกล้องถ่ายการจามชายคนหนึ่งเว้ยผู้กำกับอ่ะเขาไม่ได้ระบุไว้ แต่ผู้คิดค้นต้นแบบภาพยนตร์เนี่ยคือโทมัสเอวาเอดิสันเว้ย
เออ แล้วทำไมหนังทุกเรื่องแม่งต้องเข้าวันพฤหัสด้วยวะ
อ๋อ เดิมทีเนี่ยหนังเข้าทุกวันศุกร์เว้ยซึ่งคนในวงการเนี่ยเรียกว่า3วันอันตรายเว้ยนั่นคือวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แต่ต่อมาเนี่ยเสี่ยเจียงนายกสมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์ในสมัยนั้นเนี่ย ได้เปลี่ยนเป็นวันพฤหัสเพื่อให้หนังแต่ละเรื่องเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำเงินเว้ย4วันเนี่ยหนังแต่ละเรื่องเนี่ยชี้ชะตาเลยเว้ยว่าจะเจ๋งหรือเจ๊ง
เฮ้ย เวลากูดูหนังหรือซีรีส์เกาหลีเนี่ย กูไม่เข้าใจว่ะ ทำไมพระเอกหรือแม้กระทั่งนางเอกเนี่ยแม่งต้องป่วยเป็นโรคลูคีเมียด้วยวะ
เออ กูไม่รู้อ่ะกูไม่ใช่คนเกาหลี
เออ คุณไม่เหี่ยวครับ แค่ไอ้ที่คุณนั่งอยู่เนี่ยมันเมืองไทยนี่ครับ ใครจะไปรู้ถึงเกาหลี
เฮ้ย คุยอะไรกันวะ
พวกกูกำลังทดสอบคุณบูมสุดยอดแฟนพันธุ์แท้หนังอยู่วะ
เออ Dream เรื่องโปรเจกต์อะ ไปถึงไหนแล้ววะ
ตอนนี้ก็กำลังเขียนบทอยู่ว่ะ
แล้วมึงแน่ใจกับโปรเจกต์นี้หรือเปล่าวะ
เฮ้ยแน่ใจดี มีพวกแกตั้งหลายคน
คือกูอ่ะไม่เคยเห็นผู้กำกับภาพยนตร์เป็นผู้หญิงเลยนะเว้ยถ้ามึงอ่ะจะไหวเหรอวะ
โหยเต๋อมึงก็หัดให้กำลังใจเพื่อนบ้างดิวะ
กูล้อเล่น
สวัสดีนักศึกษา อย่างที่รู้กันเดือนหน้าเราจะมีการเสนอโปรเจกต์จบของพวกเรา ซึ่งผมจะเรียกมันว่างาน pitching ซึ่งส่วนเกณฑ์การให้คะแนนพวกคุณเนี่ย ผมจะดูถึงการแสดงออก ถึงความเป็นมืออาชีพของพวกคุณ ความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นไปได้ และความรู้ที่พวกคุณได้สั่งสมมาตลอด 4 ปี สำหรับโปรเจกต์นี้ ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจและเต็มที่กับมัน เพราะว่านี่อาจจะเป็นงานสุดท้ายที่พวกคุณจะได้ทำในฐานะของนักศึกษาในมหาลัยนี้ และคำถามนี้ผมเคยถามพวกคุณมาตลอดตั้งแต่อยู่ปีหนึ่ง วันนี้ ผมจะกลับมาถามพวกคุณซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าภาพยนตร์ คืออะไร
อ่ะกูไลฟ์ให้แล้วเบื้องหลังหนังกลุ่มเราอ่ะ
เออ ขอบใจมาก
บทหนังเรื่องใหม่เหรอ
อืม
ยังไงมันก็อย่างผมมากละกัน กูไปนอนก่อนละ
อืม ว่าไงคะแม่ อ้าวมิวมีอะไร ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับไป
เฮ้ยพวกมึงดีมันบอกมันกลับไปเยี่ยมแม่ที่เชียงใหม่ว่ะ
พี่ Dream แม่เป็นไงบ้างอะ หมอบอกว่าต้องรอผลตรวจก่อน ค่ะ
คือทีเนี้ยแม่ของคุณอ่ะป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะที่2ซึ่งในตอนเนี้ย จากผลตรวจแล้วอ่ะเรายังมีวิธีการรักษาอยู่ ซึ่งก็คือวิธีการผ่าตัด แต่หมอไม่รับรองว่าจะหาย 100% นะฮะเพราะนอกจากจะเป็นมะเร็งแล้วเนี่ย แม่คุณอ่ะยังติดเชื้อในกระเพาะอาหารอีกด้วย เดี๋ยวยังไงก็คงต้องให้ผู้ป่วยอ่ะนอนพักที่โรงพยาบาลเพื่อรอการผ่าตัดต่อไป ตอนเนี้ยญาติผู้ป่วยอ่ะก็อยากให้อยู่ดูแลอย่างใกล้ชิด ยังไงหมอขอตัวก่อนแล้วกันครับ
และนี่คือการทำงานของกล้องภาพยนตร์ระบบฟิล์ม 16 มิล หรือที่เรียกกันว่าโบเล็ก ในที่นี้เราเห็นกันแล้วว่ามันมีองค์ประกอบและชิ้นส่วนที่สำคัญที่ทำงานสัมพันธ์กัน ถ้าหากชิ้นส่วนใดชำรุดหรือขาดหาย จะทำให้กล้องไม่สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ นักศึกษาทุกคน คงจะเข้าใจในเนื้อหาบทเรียนกันแล้ว และอย่าลืมอาทิตย์หน้าเรามีส่งงานนะครับ พวกเธอเป็นอะไรเนี่ยทำไมดูแปลกๆกัน
เปล่าค่ะอาจารย์
เออแล้วทำไม Dream ถึงไม่มา
Dream ไปเยี่ยมแม่ที่เชียงใหม่ค่ะ
แม่ Dream ป่วยเหรอ อันนี้ฟังผมนะ ผมว่าปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ย มันคือบททดสอบ ที่จะให้พวกคุณอ่ะ ตัดสินใจว่าต้องการทำสิ่งนั้นจริงหรือเปล่า
เฮ้ย พวกมึงว่า ไอ้ Dream จะกลับมาเปล่าวะ
กูว่านะเว้ยเดี๋ยววัน pitching มันต้องกลับมา มึงไม่เคยดูหนังสไตล์ feel good เหรอวะ ที่ตอนไคลแม็กอะนางเอกมันจะกลับมาทำความฝันของมันเว้ย
แต่กูกลัวว่าครั้งนี้อ่ะ มันจะไม่เป็นไปตามหนังอะดิวะ
เฮ้ย แทนที่พวกมึงอ่ะ จะมานั่งรอมันอยู่ที่เนี่ย ทำไมพวกมึงอ่ะไม่ไปหามันที่บ้านวะ
เฮ้ยหลังนี้แหละกูจำได้
มึงจำได้ไงวะมาล่าสุดก็2 ปีที่แล้วเลยนะเว้ย
เออ เดม เดม เดม
เฮ้ยมีคนออกมาแล้ว
มาหาใครคะ
พวกพี่เป็นเพื่อนดีมาจ้า Dream อยู่บ้านไหม
พี่ Dream ไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลยังไม่กลับมาเลยค่ะ พวกพี่เข้ามาก่อนไหมคะ เข้าไปเนาะ
ถึงนาที
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ปิดประตูวะ
ปิดดิ
ปิดประตูเลย
ร้อนชิบหาย
เฮ้ย เอาไงดีวะ เรื่องนี้ดีว่ะ
สบายไป ยังไงก็ต้องพูดอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย Dream
พวกมึงมีอะไรปะวะ มาหากูถึงที่เนี่ย
กูจะมาตาม
พวกกูจะมาเยี่ยมแม่มึงว่ะ เป็นไงบ้างวะ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
ถ้างั้นพรุ่งนี้พวกกูขอไปเยี่ยมแม่มึงที่โรงพยาบาลได้ปะวะ
อืม มิว เดี๋ยวคืนนี้พี่ไปเฝ้าแม่ต่อแล้วกันนะ
เห็นไอ้ดีมั้งวะ
มึงอะ
ไอ้ Dream จะให้พวกเรารอถึงเมื่อไหร่วะ
มึงก็ใจเย็นๆหน่อยดิวะ แม่มันทั้งคนน่ะ
แต่กูว่าไอ้เฟรมมันก็พูดถูกนะเว้ย อีกไม่กี่วันน่ะเราก็จะ pitching แล้วอ่ะ ไอ้ Dream จะเอาไงอ่ะ ก็น่าจะบอกพวกเราก่อนนะเว้ย
หรือ Dream มันจะไม่ทำโปรเจกต์แล้ววะ
เฮ้ย กูว่าพวกมึงใจเย็นกันก่อนดิวะ กูรู้พวกมึงอยากทำโปรเจกต์จบเร็วๆอ่ะ แต่พวกมึงก็ต้องเห็นใจดีมันมั่งดิ
งั้นมึงทำไง
งั้นเรื่องเนี้ยเดี๋ยวกูคุยกับไอ้ Dream ก่อนละกัน